เสียงสั่งจิต คำพูดอันทรงพลังยามเช้า คำพูดของคุณคือคาถาศักดิ์สิทธิ์ ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ฉันเป็นคนโชคดี ไม่ว่าวันนี้หรือตลอดไป ฉันคู่ควรแล้วกับสิ่งดีๆในโลกใบนี้ ฉันจะคิดถึงสิ่งที่ดีที่สุด ฉันจะพูดแต่สิ่งที่ดีที่สุด เพราะฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ฉันเกิดมาเพื่อโชคดีและประสบความสำเร็จเท่านั้น ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันทำอะไรก็ราบรื่น ฉันไปไหนมาไหนก็เป็นที่รัก ฉันเป็นที่รักและคนสำคัญ ทุกคนรักและเมตตาฉัน ฉันมีกัลยาณมิตรที่ดีล้อมรอบตัวในชีวิต ฉันได้พบแต่คนที่ดี มีปัญญา ทัศนคติที่ดี ฉันได้พบคนรักในฝันแห่งชีวิต ฉันได้พบลูกค้าในฝันแห่งชีวิต ฉันมีรักแท้อันบริสุทธิ์ ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยบทเรียนที่ดี ฉันไว้วางใจในทุกกระบวนการของพระเจ้า ฉันเป็นลูกรักของพระเจ้า ฉันเกิดมาเพื่อมีชีวิตขาขึ้น ฉันมีศักยภาพ ฉันคือผู้นำ ฉันพูดเก่ง ฉันหาเงินเก่ง ฉันเก็บออมเงินเก่ง ฉันบริหารจัดการชีวิตเก่ง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันรักและยอมรับในตัวเอง ฉันดีพอและคู่ควรกับสิ่งดีๆ จักรวาลช่วยเหลือฉันทุกเรื่องทุกวิถีทางจริงๆ ฉันมีโฟกัสดำดิ่งกับสิ่งที่ฉันทำ ฉันอยู่ในสภาวะตื่นรู้และเปิดรับตลอดเวลา ฉันยินดีต้อนรับโชคดีและเงินก้อนใหญ่ที่เข้ามาทุกวัน ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ทุกคนรักและเมตตาฉัน ฉันเป็นคนโชคดี ไม่ว่าวันนี้หรือตลอดไป ฉันคู่ควรแล้วกับสิ่งดีในโลกใบนี้ ฉันจะคิดถึงสิ่งที่ดีที่สุด ฉันจะพูดแต่สิ่งที่ดีที่สุด เพราะฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ฉันเกิดมาเพื่อโชคดีและประสบความสำเร็จเท่านั้น ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันทำอะไรก็ราบรื่น ฉันไปไหนมาไหนก็เป็นที่รัก ฉันเป็นที่รักและคนสำคัญ ทุกคนรักและเมตตาฉัน ฉันมีกัลยาณมิตรที่ดีล้อมรอบตัวในชีวิต ฉันได้พบแต่คนที่ดี มีปัญญา ทัศนคติที่ดี ฉันได้พบคนรักในฝันแห่งชีวิต ฉันได้พบลูกค้าในฝันแห่งชีวิต ฉันมีรักแท้อันบริสุทธิ์ ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยบทเรียนที่ดี ฉันไว้วางใจในทุกกระบวนการของพระเจ้า ฉันเป็นลูกรักของพระเจ้า ฉันเกิดมาเพื่อมีชีวิตขาขึ้น ฉันมีศักยภาพ ฉันคือผู้นำ ฉันพูดเก่ง ฉันหาเงินเก่ง ฉันเก็บออมเงินเก่ง ฉันบริหารจัดการชีวิตเก่ง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันรักและยอมรับในตัวเอง ฉันดีพอและคู่ควรกับสิ่งดี จักรวาลช่วยเหลือฉันทุกเรื่องทุกวิถีทางจริงๆ ฉันมีโฟกัสดำดิ่งกับสิ่งที่ฉันทำ ฉันอยู่ในสภาวะตื่นรู้และเปิดรับตลอดเวลา ฉันยินดีต้อนรับโชคดีและเงินก้อนใหญ่ที่เข้ามาทุกวัน ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ทุกคนรักและเมตตาฉัน ฉันเป็นคนโชคดีไม่ว่าวันนี้หรือตลอดไป ฉันคู่ควรแล้วกับสิ่งดีในโลกใบนี้ ฉันจะคิดถึงสิ่งที่ดีที่สุด ฉันจะพูดแต่สิ่งที่ดีที่สุด เพราะฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ฉันเกิดมาเพื่อโชคดีและประสบความสำเร็จเท่านั้น ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันทำอะไรก็ราบรื่น ฉันไปไหนมาไหนก็เป็นที่รัก ฉันเป็นที่รักและคนสำคัญ ทุกคนรักและเมตตาฉัน ฉันมีกัลยาณมิตรที่ดีล้อมรอบตัวในชีวิต ฉันได้พบแต่คนที่ดี มีปัญญา ทัศนคติที่ดี ฉันได้พบคนรักในฝันแห่งชีวิต ฉันได้พบลูกค้าในฝันแห่งชีวิต ฉันมีรักแท้อันบริสุทธิ์ ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยบทเรียนที่ดี ฉันไว้วางใจในทุกกระบวนการของพระเจ้า ฉันเป็นลูกรักของพระเจ้า ฉันเกิดมาเพื่อมีชีวิตขาขึ้น ฉันมีศักยภาพ ฉันคือผู้นำ ฉันพูดเก่ง ฉันหาเงินเก่ง ฉันเก็บออมเงินเก่ง ฉันบริหารจัดการชีวิตเก่ง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันรักและยอมรับในตัวเอง ฉันดีพอและคู่ควรกับสิ่งดี จักรวาลช่วยเหลือฉันทุกเรื่องทุกวิถีทางจริงๆ ฉันมีโฟกัสดำดิ่งกับสิ่งที่ฉันทำ ฉันอยู่ในสภาวะตื่นรู้และเปิดรับตลอดเวลา ฉันยินดีต้อนรับโชคดีและเงินก้อนใหญ่ที่เข้ามาทุกวัน ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ทุกคนรักและเมตตาฉัน ฉันเป็นคนโชคดีไม่ว่าวันนี้หรือตลอดไป ฉันคู่ควรแล้วกับสิ่งดีในโลกใบนี้ ฉันจะคิดถึงสิ่งที่ดีที่สุด ฉันจะพูดแต่สิ่งที่ดีที่สุด เพราะฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ฉันเกิดมาเพื่อโชคดีและประสบความสำเร็จเท่านั้น ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันทำอะไรก็ราบรื่น ฉันไปไหนมาไหนก็เป็นที่รัก ฉันเป็นที่รักและคนสำคัญ ทุกคนรักและเมตตาฉัน ฉันมีกัลยาณมิตรที่ดีล้อมรอบตัวในชีวิต ฉันได้พบแต่คนที่ดี มีปัญญา ทัศนคติที่ดี ฉันได้พบคนรักในฝันแห่งชีวิต ฉันได้พบลูกค้าในฝันแห่งชีวิต ฉันมีรักแท้อันบริสุทธิ์ ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยบทเรียนที่ดี ฉันไว้วางใจในทุกกระบวนการของพระเจ้า ฉันเป็นลูกรักของพระเจ้า ฉันเกิดมาเพื่อมีชีวิตขาขึ้น ฉันมีศักยภาพ ฉันคือผู้นำ ฉันพูดเก่ง ฉันหาเงินเก่ง ฉันเก็บออมเงินเก่ง ฉันบริหารจัดการชีวิตเก่ง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันรักและยอมรับในตัวเอง ฉันดีพอและคู่ควรกับสิ่งดี จักรวาลช่วยเหลือฉันทุกเรื่องทุกวิถีทางจริงๆ ฉันมีโฟกัสดำดิ่งกับสิ่งที่ฉันทำ ฉันอยู่ในสภาวะตื่นรู้และเปิดรับตลอดเวลา ฉันยินดีต้อนรับโชคดีและเงินก้อนใหญ่ที่เข้ามาทุกวัน ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ทุกคนรักและเมตตาฉัน ฉันเป็นคนโชคดีไม่ว่าวันนี้หรือตลอดไป ฉันคู่ควรแล้วกับสิ่งดีในโลกใบนี้ ฉันจะคิดถึงสิ่งที่ดีที่สุด ฉันจะพูดแต่สิ่งที่ดีที่สุด เพราะฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ฉันเกิดมาเพื่อโชคดีและประสบความสำเร็จเท่านั้น ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันทำอะไรก็ราบรื่น ฉันไปไหนมาไหนก็เป็นที่รัก ฉันเป็นที่รักและคนสำคัญ ทุกคนรักและเมตตาฉัน ฉันมีกัลยาณมิตรที่ดีล้อมรอบตัวในชีวิต ฉันได้พบแต่คนที่ดี มีปัญญา ทัศนคติที่ดี ฉันได้พบคนรักในฝันแห่งชีวิต ฉันได้พบลูกค้าในฝันแห่งชีวิต ฉันมีรักแท้อันบริสุทธิ์ ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยบทเรียนที่ดี ฉันไว้วางใจในทุกกระบวนการของพระเจ้า ฉันเป็นลูกรักของพระเจ้า ฉันเกิดมาเพื่อมีชีวิตขาขึ้น ฉันมีศักยภาพ ฉันคือผู้นำ ฉันพูดเก่ง ฉันหาเงินเก่ง ฉันเก็บออมเงินเก่ง ฉันบริหารจัดการชีวิตเก่ง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันรักและยอมรับในตัวเอง ฉันดีพอและคู่ควรกับสิ่งดีๆ จักรวาลช่วยเหลือฉันทุกเรื่องทุกวิถีทางจริงๆ ฉันมีโฟกัสดำดิ่งกับสิ่งที่ฉันทำ ฉันอยู่ในสภาวะตื่นรู้และเปิดรับตลอดเวลา ฉันยินดีต้อนรับโชคดีและเงินก้อนใหญ่ที่เข้ามาทุกวัน ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ทุกคนรักและเมตตาฉัน